พามาชมคอนโดสไตล์รีสอร์ทใกล้ บี ที เอส พระโขนง
กับการตกแต่งด้วยแบรนด์ระดับโลกอย่าง HAY และ Marimekko
คุณภาพเกินราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท
กับคอนโด The Nest Sukhumvit 71 ค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลจากบริษัท Welltinet Estate ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The Nest Sukhumvit เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เป็นคอนโด
ค่ะ
Low Rise นะคะ แปด ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นคอนโดที่จิ๊บเรียกได้ว่ามีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในทำเลที่น่าสนใจมากๆค่ะพี่แพรว
อืม ใช่ค่ะ
ปกติแล้วคอนโด Low Rise จะมีความกังวลของคนที่จะซื้อหลายๆอย่าง
ใช
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนกลางนะคะ
่
หรือเรื่องของตัวห้องว่าจะเป็นอย่างไร
อือฮึ
หรือเรื่องจำนวนที่จอดรถ
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่ค่ะ ลบเรื่องของภาพจำข้อจำกัดเรื่องของคอนโด Low Rise ไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะพี่แพรว
ข้อจำกัดทั้งหมด ใช่ โครงการเนี้ยค่ะ พื้นที่ส่วนกลางดูกันจริงๆเลยนะ เกือบหนึ่งไร่เลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวโครงการเองทั้งหมดเนี่ยให้มาถึง ห้า ไร่นะคะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆนะ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเรารู้ได้เลยว่ามันอยู่กลางเมืองก็จริง
อืม อือฮึ
แต่พอเข้ามาแล้วมีความเป็น private แล้วก็สงบมากๆค่ะพี่แพรว
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากเนี้ยที่จอดรถของเขาค่ะพี่จิ๊บมากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เวลาจะซื้ออสังหาอะไรก็แล้วแต่ จิ๊บอยากให้คนที่จะซื้อเนี่ยพิจารณา
ค่ะ
สาม อย่างในเรื่องของ quality หรือคุณภาพของโครงการ quality แรกที่ได้คือเรื่องของ
อืม อืม
quality ของส่วนกลาง
ใช่
คือบางครั้งเนี่ยเรามีแต่ส่วนกลาง แต่ไม่รู้ว่ามันตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า
อืม
ซึ่งที่นี่ให้ส่วนกลางมาดีมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองคือเรื่อง quality ภายในห้อง
ใช่ค่ะ
วัสดุที่ใช้
วัสดุที่ใช้
ของตกแต่งวันนี้เราจะมีพิเศษมากๆนะคะ
ถูกต้อง
เป็นแบรนด์ระดับโลกมาตกแต่งให้
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สามคือเรื่องของ
ค่ะ
quality คือคุณภาพชีวิตที่อยู่ภายในโครงการนะคะ
ใช่ค่ะ
โครงการ The Nest Sukhumvit เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะพี่แพรวตั้งอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์นะคะ
ค่ะ
หรือซอยสุขุมวิท
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ห่างจาก บี ที เอส พระโขนงประมาณ แปดร้อย เมตร ซึ่งโครงการนี้ค่ะเข้าออกได้ง่ายมากนะคะแล้วก็สามารถทะลุไปทั้งทองหล่อเอกมัยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่
สุขุมวิทเพชรบุรีคือได้หลากหลายเส้นทางมากๆส่วนใครที่ใช้รถไฟฟ้านะคะ
อืม
ทางโครงการก็มีรถ shuttle bus ไปส่ง ซึ่งปกติก็จะเป็นรถตุ๊กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ๆ
แต่ที่นี่เป็นรถตู้ค่ะ
อา
ก็ติดแอร์นั่งสบายๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย คือสามารถเรียกแล้วก็ให้ไปส่งที่ บี ที เอส ได้ค่ะโครงการนี้เป็นของใครคะพี่แพรว
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นของเครือ เนสกาแฟนะคะซึ่งก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ
ค่ะ
property ของเขานะคะพี่จิ๊บ
ใช่ค่ะ ก็เป็น The Nest Property นะคะซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้ไม่ใช่โครงการแรกนะคะยังมีอีกหลายโครงการ
ใช่ค่ะ อืม ก็จะมีโครงการ The Nest Sukhumvit ยี่สิบสองค่ะ
แล้วก็ The Nest Sukhumvit หกสิบสี่ ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมี The Nest สามย่าน
นอกจากนั้นยังมีโครงการแนวราบด้วยอีกหลากหลายโครงการ
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจทั้งหมด ส่วนตอนนี้ที่เราอยู่ค่ะ เป็นโครงการที่เป็น
ค่ะ
Low Rise เสร็จมาประมาณปีหนึ่งแล้ว
อืม โครงการนี้นะคะ ก็อยู่บนพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่ด้วยกันมี
ค่ะ
ห้า ตึก ห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
ยูนิต และที่จอดรถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ถ้ารวมซ้อนคันนะซึ่งเป็นจุดเด่นของโครงการนี้เลยนะคะ
อ๋อ ใช
ตัว่จิ๊บเองอ่ะได้มีโอกาสไปดูคอนโดหลาย ๆ ที่โครงการนี้มันมี
ค่ะ
value หนึ่งที่จิ๊บบอกเลยว่ามันเกินราคามาก
อืม
ๆ ในเรื่องของคุณภาพและของที่ให้พี่แพรว
อืม ใช่ค่ะ
โครงการ Low Rise ปกติเราก็จะเห็นว่าส่วนกลางน้อย
จริง
นะหรือ material อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ที่นี่ค่ะอย่างแรกเรื่องของส่วนกลางพื้นที่กว่า
ใช่
ห้า ไร่เป็นส่วนกลางไปแล้ว หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
และที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางของโครงการ
ค่ะ
พร้อมสวนนะและส่วนกลางอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
Starlight Outdoor Theater นะคะ ซึ่งจะเป็นลานสนามหญ้ากว้างๆด้านหน้า ก็เขาจะมีจอโปรเจคเตอร์ปกติเนี่ยเขาจะมีถุง
ค่ะ
bean bag มาวางเอาไว้ แล้วก็จะมี Natural Seat Living Space ก็คือส่วนของ Main Lobby นั่นเองที่เป็น Double Volume ด้วย
ค่ะ
โล่งโปร่งสบายนะคะ
และตรงข้างหน้านะมันก็จะมีเก้าอี้แล้วก็ mood and tone นะคะมันเหมือนกับเราอยู่คาเฟ่หรือว่าร้านอาหารแถวหลังสวนเลยค่ะพี่แพรว
ค่ะ แล้วก็มี Co-working and Library Space ซึ่งเมื่อกี้ตอนเราเดินผ่านเห็นมีลูกบ้านมานั่งทำงานด้วย เพราะช่วงนี้น่าจะ work from home กันนะ
ใช่นอกจากนั้นค่ะยังมีสระว่ายน้ำนะคะ Clear Crystal Pool สวยมากเพราะว่าเขาเลือกใช้ก่ระเบื้องที่ลายไม่เหมือนกันนะคะ
อือฮึ ใช
เวลามันสะท้อนกับแสงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้ดูมีดีไซน์เลยนะคะถึง
ก็จะ ระยิบระยับ อา
ยี่สิบห้า เมตรค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมี Forest Cave Fitness and Yoga Deck มาครบทุกอุปกรณ์ take view สระว่ายน้ำแล้วก็ take view สวนของโครงการได้เลย แล้วนอกจากนั้นค่ะยังมีสนามเด็กเล่นเป็น outdoor นะเด็กๆ
Outdoor
สามารถมาเล่นตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
และที่ชอบที่สุดค่ะคือ Waterside Social Lounge and Sky View Hangout Space ชื่อเก๋ไหมสามารถที่จะไปนั่งดื่มด่ำธรรมชาติภายในโครงการได้
อื ม
และนี่คือ Social Lounge นะคะของโครงการ The Nest นะคะโหราคาไม่ถึง
ค่ะ
สาม ล้านบาท แต่มี Social Lounge ที่หรูมากนะ
ใช่
อย่างโต๊ะตัวนี้ต้องบอกเลยเป็นโต๊ะไม้จริง
ค่ะ ใช่ๆค่ะ
จะเห็นในคอนโดแพงๆนะคะ ที่สำคัญคือห้องนี้นอกจากจะเป็น Social Lounge ที่เอาไว้มานั่งประชุม ก็สามารถจะสังสรรค์กับเพื่อนได้ด้วยนะคะ
อืม
มีครัวไว้ด้านหลัง
ใช่ โซนเนี้ยเขาก็ทำเป็น island นะคะ แล้วก็จะมีอ่างด้วยนะคะ ซึ่งอ่างตัวเนี้ยยี่ห้อบรองสโกค่ะ เป็นอ่างหินจริง ราคาแพง ซึ่งเขาจะกันพวกรอยขีดข่วน
ค่ะ
ตัว top อะไรต่างๆ นี่คือหินอ่อนทั้งแผ่นเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่าราคา
ค่ะ
สาม ล้าน แต่ว่าให้วัสดุส่วนกลางแบบจัดเต็มมากเลย
ดูส่วนกลางกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊บพาไปดูห้องตัวอย่างกันค่ะ
วันนี้ก็มีห้องตัวอย่าง สอง แบบ สอง สไตล์ด้วยกันนะคะ
ไปดูกันค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้องตัวอย่างห้องแรกไซส์เริ่มต้นของโครงการขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องครัวแบบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นห้องครัวที่สามารถทำอาหารได้จริง เพราะว่ามีประตูกั้นสไลด์ปิดแยกให้นะคะ ตรงพื้นครัวก็จะเป็นพื้นกระเบื้องด้วยนะคะ ถ้าเวลาเราทำอาหารมีอะไรเลอะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลย ฝั่งเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้โอ้โห คือ built-in มาให้เก็บของแบบจัดเต็มมากนะคะ มีช่องเก็บของให้เยอะมากสำหรับการใช้ชีวิตในคอนโด ส่วนตัวนี้ค่ะ บานโปร่งแบบนี้เพื่อว่าใครจะเก็บตัวของอุปกรณ์ทำความสะอาดหรือว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ทำอาหารต่างๆ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เขา built-in ตู้รองเท้าให้ด้วยนะคะ เต็มบานเลยจากบนถึงล่าง hob hood นะคะ เขาก็จะให้เป็นแบรนด์ Hafele มาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ทำอาหารได้จริงนะคะ และถัดจากห้องครัวมานะคะ นี่ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าห้องนี้ตกแต่งนะคะ สไตล์มินิมอลนอร์ดิกเขาใช้แบรนด์ HAY นะคะ เป็นแบรนด์มาจากเดนมาร์กเก๋ๆชิคๆแบบนี้นะคะ ทุกอย่างที่อยู่ในห้องที่เราเห็นตอนนี้คือจะได้แบบนี้ทั้งหมดเลย พื้นถึงฝ้าเขาสูง สองเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ตัวพื้นนะคะ เขาจะใช้เป็นพื้นไวนิลด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีของพื้นไวนิลเลยก็คือมันจะทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่บวมเหมือนลามิเนตนะคะ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูห้องนอนกันค่ะ
ในส่วนของห้องนอนนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนะคะ เห็นอะไรได้แบบนั้นหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หลักนะคะ หรือเฟอร์นิเจอร์ built-in รวมถึงของตกแต่งได้ทั้งหมดเลยนะคะ เตียงนอนค่ะ เตรียมไว้ให้แล้วสำหรับ ห้า ฟุตนะคะ มีฟูกให้เรียบร้อยนะคะ หมอนหรือหมอนอิงที่เห็นทั้งหมดนี้ให้หมดเลยนะคะ อย่างเตียงที่ให้มาค่ะ นอกจากหัวเตียงจะดีไซน์เก๋แล้วนะคะ ทุกคน ตัวใต้ฐานเตียงค่ะ ก็มีช่องเก็บของให้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะแต่งตัวนะคะ ตู้เสื้อผ้าจะถูกดีไซน์ออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็นบานปิดนะคะ แล้วก็บานเปิดตรงนี้นะคะ สามารถแขวนเสื้อผ้าไว้ได้ด้วย แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ หรืออยากจะได้เป็นโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ก็สามารถเปิดตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะ Floor to ceiling เนี่ยเราจะ built in เต็มบานแบบนี้นะคะ ทำให้เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้แบบเต็มที่นะคะ ลิ้นชักที่เตรียมมาให้เนี่ยทุกคนอยากให้มาดูนิดนึงก็คือ มีการแบ่งสัดส่วนลิ้นชักนะคะ แขวนกางเกงหรือตู้ด้านบนนะคะ ก็สามารถเก็บพวกกระเป๋าเดินทางไว้ได้ ที่นี่ก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำออกมาได้งานเนียบมากๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ จะ connect จากห้องนอนไปนะ ก็จะ built-in สุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีนี่ค่ะ ตู้ built-in นะคะ ซึ่งสามารถจัดเก็บของได้นะคะ ทั้งในส่วนของกระจกตรงนี้นะคะ รวมถึงใต้อ่างล้างหน้านะคะ ก็ built-in ไว้สำหรับเก็บของเรียบร้อยแล้ว โซนอาบน้ำนะคะ ก็มี shower box ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเป็น shower box หรูหรามากๆ ใครที่กังวลว่าในห้องน้ำไม่มีที่เก็บของที่นี่นะคะ เจาะช่องสำหรับเก็บของไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องตัวอย่าง layout ห้องจะเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยแบรนด์ Marimekko ทั้งหมดเลย
คือแบรนด์ Marimekko เนี่ยนะ คือเป็นแบรนด์ที่มาจากฟินแลนด์ ปกติแล้วเขาก็จะมีทั้งเสื้อผ้านะ เครื่องใช้
อ่า
แล้วก็ของตกแต่งด้วย
ค่ะ
ทุกอย่างที่เห็นจานชามช้อนส้อมนะคะ หรือแม้กระทั่งภาพปลอกมงปลอกหมอนอะไรนี้คือได้หมดเลยนะคะเพิ่ม
แม้แต่รูปใช่ค่ะ น่ารัก
value สำหรับห้องด้วย
ค่ะ
มูลค่าการตกแต่งทั้งหมดพี่แพรว
สามแสนค่ะ
สามแสนบาททุกคน ราคาเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะ ถ้าใครจองพร้อมโอนภายในเดือน
อือหือ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยอันนี้คุ้มมากนะคะ
แถมให้อีกโอ้โหเยอะมาก อย่างในห้องนอนนี้นะคะพี่จิ๊บเขาก็จะให้
ค่ะพี่แพรว
prop ต่างๆนะคะ เป็นของ Marimekko ทั้งหมดอย่างกระเป๋าใบเนี้ย ไปดูในช็อปหลายพันนะ
ค่ะ เสื้อก็ได้นะทุกคนคือเห็นอะไรได้แบบนั้นนะคะ
เสื้อได้
แล้วก็เมื่อกี้คือห้องอ่ะเฟอร์นิเจอร์
ใช่
standard มาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่พอตกแต่งด้วยคนละ mood and tone ก็จะให้ feeling แบบหนึ่ง แล้วก็ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่อยู่มุมด้านใน
ค่ะ
จะเห็นวิวส่วนกลางนะคะ เห็นทั้งสระว่ายน้ำ
ค่ะ
เห็นทั้งสวนนะคะ ให้บรรยากาศผ่อนคลายมากๆ และที่สำคัญทุกคน ปกติคอนโดระดับนี้จะไม่ได้ให้กระจกทั้งบาน แต่นี่ให้เกือบเต็มบานเลยนะคะ
จริงค่ะ
ทำให้ห้องเราเนี่ยดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น หรือถ้าใครอยากต้องการความเป็น
ค่ะ
private ก็สามารถติดฟิล์มสร้างความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปดูห้องตัวอย่างมาแล้ว ดูส่วนกลางมาแล้วพี่แพรวสำหรับโครงการ
ค่ะ
The Nest Sukhumvit เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะจิว่าเหมาะกับคนที่ต้องการคอนโด ในทำเลที่ยังเดินทางสะดวกนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ
ใช่
บี ทีเอส
ค่ะ
พระโขนง แปดร้อย เมตรนะคะ
ค่ะ
หรือจะขึ้นทางด่วนก็ง่ายมากๆ
ก็ได้ใช่
ทะลุไปได้ทางเอกมัยทองหล่อสุขุมวิทหรือปรีดีพนมยงค์หรือเพชรบุรี
ค่ะ
ง่ายทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่
ที่สำคัญค่ะ โครงการนี้เรื่องของอาหารการกินสะดวกมากค่าครองชีพยังไม่แพงมาก
อืม ค่ะ
อาหารการกินค่อนข้างครบครัน แต่ถ้าใครอยากจะใช้ชีวิตเก๋ๆชิคๆหน่อยอยากไปร้านอาหารดีๆ ก็เดินทางไปทองหล่อเอกมัยได้ค่อนข้างง่ายเลยค่ะพี่แพรว
อือฮึ ค่ะ ในแง่ของการลงทุนอะนะคะเขาจะปล่อยเช่าห้องไซส์
ค่ะ
สามสิบ ตารางเมตรได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ
ค่ะ
ต่อเดือน yield เนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าโอเคนะ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ตารางเมตรละประมาณ
อืม
สี่ร้อย บาทเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการปล่อยเช่านะคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มผู้เช่าก็จะเป็นคนไทย แล้วก็
ต่างชาติด้วย
คนต่างชาติที่อยากจะได้ความ private ของที่อยู่อาศัย
ใช่
แต่ยังเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกนะคะ
ค่ะ
แถมตอนนี้เองเนี่ย โครงการมีโปรโมชั่นพิเศษอย่างที่บอกไปห้องจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้
อืม
built-in ลอยตัว standard ให้อยู่แล้วเริ่มต้นที่สองจุดเจ็ดเก้า
ทุกห้องอยู่แล้ว
พร้อมอยู่ได้เลย
ใช่แล้ว
ของที่เห็นทุกอย่างคือได้หมดนะคะ
ค่ะ
และมากไปกว่านั้นค่ะทุกคน
อืม
ห้องราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท ตอนนี้มีโครงการของมาตรการรัฐค่ะ ลดค่าโอนและค่าจดจำนองเหลือศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เท่านั้น ประหยัดไปเยอะนะ ประหยัดไปหลักแสนนะคะ
มาก
แล้วก็ค่าใช้จ่ายวันโอนต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลางค่าโอนนะคะ
อืม
ทางโครงการก็ฟรีให้ด้วยนะคะ
ฟรีออลให้ด้วย ถ้าเกิดซื้อกับเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ
ค่ะ
เรามีบริการตรวจห้องฟรีนะคะ โดยวิศวกร โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองและโอนภายในเดือนนะคะ ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีไปทั้งห้องเลยค่ะ
โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะ ใครที่สนใจก็สามารถ inbox หรือ add ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยค่ะ
อืม คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปชมคอนโดไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆทุกช่องทางเลยนะคะ
วันนี้นะคะ จิ๊บกับพี่แพรวขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ